เอาล่ะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราไปเล่นไปหาชิ้นส่วนกันเถอะ อ๋อช่างมัน เนี่ยเดี๋ยวขอหาขาสักแขน ขอหาขาก็ให้เจอพอละ ก็โอเคละ โอ้โอ้ เออ เอา ก็จากพระ นั่นมัน อ้าวโอ้ย นั่นแขน เราไม่ใช่เหรอ นี่ไง เอ็น วี หนึ่งห้าห้าเก้าโอเค หาต่อเถอะโอเคกระโดด ขึ้นมุงเนี้ย ขวาไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะเดี๋ยว ที่อื่นหน่อย อ่านั่นไงลำตัว เดี๋ยวให้เดินเพนก็พอก็ได้ อ่าฮะรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวพวกเราต้องไปเจอกับของใหม่อ่ะอ่ะอ๋อนี่ไง ตะกี้กับตาฝาด เดี๋ยวกระโดดไปแป๊บ รับมา ฮ่าฮ่า อ่ายังติดเหมือนเดิม เดี๋ยวนะนั้นมันตัวอะไรวะ นั่นมันตัวอะไรนี่นั่นนั่นก็คือ แขนเอาเอาแขนเอานี่ไง โอเครับมาประกอบ อืมอ๋อ เอาไม่ไง ขาของเรา ตอนนี้หาเกือบจะครบละเหลือแค่ ส่วนเดียวเองเดี๋ยวก็เจอ เฮลแมนเป็นส่วนที่ใกล้ที่สุด อ่ะ นั่นแขนกูนั่น นั่นขากู นั่นขาเราเข้าใจบ่ อ้าว เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเจอดีกันก่อนให้ไปเล่นเซิร์ฟใหม่ก็ โอเคเลยนะครับทุกคนพวกเรามา เล่น map อันใหม่เลย ฮะ เพราะว่าไอคนเมื่อกี้เลย มันต้องหาใหม่หมด อืมนั่นเนาะ มันไม่ใช่ นี่ไงเซิร์ฟอันใหม่ ฮ่าฮ่า อืมอ้า ฮะมัน นี่อันเดิมฮะตึก คำเตือนอ๋อคำเตือนคำเตือน อืม อ่าฮะนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเยี่ยม นั่นไงขาเรา เพิ่งเจอขา
ได้
เป็นเหมือนไป
เนี่ยเนี่ยเอ็กโม
อ่าฮะ N U N ห้าเก้า ได้ เอ้ยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะเออ อืม หายังไม่เจอเลย ได้ขาก็โอ เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราก็ต้องรีบไปกันต่อเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาเจอกันต่ออีกห้านาทีต่ออีกยี่สิบนาทีวินาทีต่อ แล้วก็ต้องเดินไปเออ สาลำตัวตอนนั้นเจอแท้ๆนี่
บนบาทเต็มยังเต็มแล้วโมแน่เสร็จแล้วนี่
ไป อืม ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่โอเค อ่าฮะนั่นขายข้างเรา อ่าฮะ ไป เจ็บขาไปอีกข้าง ข้างอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อืมอืมไม่ใช่ โอ้ยเกลียด เกลียด เดี๋ยวพ่อก็ต้องรีบไปหากันต่อเถอะ นี่ไม่นี่ก็ไม่ นวดจบนะ ไม่ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องลงไปดูจากข้างล่างนะ นะ ว่ายไปว่ายไปว่ายโอ้ชน ชนแฮะ เรือตกลงไปแล้วก็ ไม่มี แฮะ กระโดดขึ้นไปให้มันเร็วกว่าเดิม เล่นกดคลิกด้วยการกระโดด อ่าฮะ นี่เลยไปกัน หืม เขาอ๋อเป็นอัปเดตนี่ อ๋อเปลี่ยนใหม่เฉยๆ หาลำตัวก็ยังไม่เจอเลย นี่หามาทีนะ เนี่ยกับพวกเรา อ๋อไม่ไม่เอา ไม่ พายุ โอเค พายุมา ฮะ นั่นมันนั่น มันเติมตัวเรา ไม่ใช่หรอวะ นั่นไง เฮ้ยขอลำตัวคืนได้บอย นี่ลำขอลำตัวคืนได้ไหมเนี่ย ขอลำตัวคืนได้ไหมคุณเราไปดูเว้ย ทำไมเขาไม่ยอมถอดวะ นี่ถอดไม่ดูเลยถอดอย่างนั้น โอ้โห อ๋อ ได้ละลำตัวสุดเก่า อืมนี่คือลำตัวกับ ว้าว ไม่ เดี๋ยวผมจะบอกก็คือ ไม่น่าเป็นสูมีด้วยซ้ำอ่ะอ้าว ไม่อะไม่มีไม่มี ในนี้ไม่มีชัวร์
ต้องลงเขียนมารถ กำลังได้ไหม
โอ้ยก็ต้องเดินไปเน
ดามือ ให้ติดติดี่มามัดเลยกะ
ย
เขาได้อ่ะไม่เจอคนก่อน
แป๊ว อ๋อ อ่าฮะเดี๋ยวพวกเราก็ต้องขึ้นไปกันฮะ ถ้ามันอาหารกลางวันเขา ไม่ใช่เหรอ ถ้ามันอาหารกลางวันของเขา อือหือ โอเค เดี๋ยวพวกเราก็ต้องรีบไปกันต่อเถอะ นะรีบไปกันเร็ว เข้าเถอะ หาที่ส่วนสุดท้ายหายากจริงๆ เลยแฮะ เดี๋ยวไปเล่นแบบอื่นกันต่อเถอะ เดี๋ยวเจอกันแบบ